ฉันต้องทดสอบสำเนียงเธอหน่อย ว่าภาษาอังกฤษเธอผ่านหรือเปล่า เอางี้ เดี๋ยวฉันพูดภาษาไทย เธอตอบเป็นภาษาอังกฤษ โอเค
Okay.
โอเค
Yes.
โอเค คำแรก ประตู
Door.
ยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่ ประตูเล็ก
Small door.
ประตูใหญ่
Big door.
ประตูหนีบ
เจ็บ door. เจ็บ door.
มีข่าวดีกับข่าวร้าย
โอเค
เราเลิกกันเถอะ
แล้วข่าวร้ายล่ะ
哎呦我的妈！
โอ้ย เจ้าน่ะประจำเลยคอยว่ากินข้าวแล้วกินโลดยาหันมันจังบ่ลืม
มันก็ลืมจังซี่แล้วโอ้ยอันเบ้าพื้นหมอนี่กะ ไปหาย่ำได้ก็มีแต่แนวห้ามห้ามกินอันนั้นห้ามกินอันนี้โหลดมีแต่แนวคาลัม
ว่าก็แม่นน่ะแล้วเฒ่าแล้วเนาะก็เป็นจังซั่นแล้ว
เขาผลไม้สีเหลืองก็บ่ให้ข่อยกินหลาย
โอ้บักเขือคืนหั่น
มันเคยขึ้นกับผลไม้สิ
เอาก็สิบ่แม่นอยู่บ่
หาบอก
อยู่ด้วยกันมาสามสิบปีผัวไม่เคยตามใจ พอเมื่อวานบ่นว่าอยากตายแค่นั้นแหละ ผัวบอกว่าตามใจมึง
แต่ต้นจนถึงวินาทีนี้
คือฉันมีแฟนอยู่แล้ว แฟนฉันอยู่ที่บ้านแล้วก็จะแต่งงานกันสิ้นปีนี้ คุณไม่ใช่นะคะ
คุณกำลังคบซ้อนหรือเปล่าเนี่ยพึ่ง
จะบ้าเหรอฉันไม่ได้คบซ้อน ฉันคบคนเดียวคือแฟนฉัน
อ้าวแล้วที่คุณเป็นแฟนกับผมล่ะ
บ้าคุณคิดไปเองฉันไม่เคยเป็นแฟนกับคุณ ฉันไม่เคยบอกรักคุณ
แล้วถ้าคุณส่งเพลงรักให้ผมทุกคืนล่ะพึ่ง
มันเพราะฉันก็เลยส่งไป
ที่เราไปไหนมาไหนด้วยกันจับมือกันเดินควงแขนกันละพึ่ง
ก็ฉันเหงาอ่ะ ฉันไม่มีเพื่อนอ่ะ
และความรู้สึกดีๆที่ส่งผ่านไลน์มาทุกวันล่ะพึ่ง
ส่งไปทุกที่แหละ ทุกคนได้รับเหมือนคุณ ทานตะวันประจำสีเหลืองอ่ะ ประจำวันจันทร์ฉันก็ส่งไป
สวัสดีวันจันทร์
ใช่วันศุกร์สีฟ้าฉันก็ส่งไป เห็นไหมฉันส่งไปกับทุกคน
แอบชอบคืองานหลัก แอบรักคืองานรอง แอบมองคืองานอดิเรก ถูกปฏิเสธคืองานประจำ
หุยน่าเบื่ออีพวกเพื่อนไม่ได้หนังสือนี่ อยากมาเล่นกับเราแต่จำทางเข้าบ้านไม่ได้ บอกเราให้ส่งโลมาส่งโลมาอยู่นั่นแหละ ใครเขาจะมีตังค์ไปซื้อโลมาส่งให้มึง บ้าบอ หุย
สู่ตอนนี้เธอทำอะไรอยู่
ขายหัวหมูค่ะพี่
ขายยังไงอ่ะ
หัวเล็กห้าร้อยหัวกลางแปดร้อยหัวใหญ่พันหนึ่ง
ขายตัวด้วยไหม
ชั่วคราวพันห้าค้างคืนสามพัน
Very good.
สู่ตอนนี้
อาจารย์ขอเลขหน่อยค่ะ
เลขอะไรล่ะเลขรองเท้ากูไหมล่ะเดี๋ยวกูเคลี้ยงไปให้นะแล้วดูเอาเองถ้ากูรู้วิธีการถูกหวยอ่ะกูก็ไม่ต้องมานั่งขายเสื้อขายน้ำพริกกะปิน้ำปลากูหรอกป่านนี้กูรวยด้วยหวยไปแล้วกูเก่งเลขอย่างเดียวแล้ววันหนึ่งไม่ต้องทำหาอะไรกูไม่ต้องมานั่งไลฟ์สดสอนทำพวกมึงแล้วมึงก็ไม่รู้จักคำถามแต่ละอย่างแต่ละอย่างไปนั่งวันๆไม่นั่งทำหาอะไรถามหาแต่เลขไม่รู้กี่งวดกี่งวดก็ไม่เห็นจะเข็ดสักทีบอกไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกูก็เห็นซื้อทุกทีวันๆวิ่งหาแต่หวยพอๆกับวิ่งหาผัวนะถ้ากูรู้กูก็คงรวยไปแล้วแหละกูมีกระโถนสองใบเอาไหมล่ะ
ช่วงนี้เป็นหลงหลงลืมลืมไปหาหมอหมอให้ยามากิน ตอนนี้หายแล้ว
อ๋อ อาการหลงหลงลืมลืมนะบอก
บ่ยานั่นล่ะหายแล้วจักหลงว่างไม่ใส่
อาจารย์คะรักเขาค่ะเขาบอกให้รอสามปีแล้วหนูควรรอต่อไปไหมคะรอเลยจ้าสามปีรอให้เต็มที่รอเลยรอให้แห้งรอให้แห้งอย่างเดียวเลยรอสามปีรอเลยอดทนรอเอาให้แห้งสนิทไปเลยรอมึงต้องฟังตามคำสอนกูนะเพราะมึงถามกูมึงต้องเชื่อฟังกูรอมันให้มึงรอมึงสามปีมึงรักมันมากรอรอนะอย่าไม่รอนะมึงรอรอให้แห้งโกนหัวรอเลยนะสามปีนุ่งขาวห่มขาวใส่สบายเฉียงรอรักเขามากเขาให้มึงรอสามปีโกนหัวแบบกูนุ่งขาวห่มขาวแบบกูมึงเป็นผู้หญิงห่มผ้าสบายเฉียงเข้าไปด้วยบวชเป็นแม่ชีสามปีรักษาพรหมจรรย์รออีคนที่มึงให้มันรอเนี่ย
เอ๊ะอะไรแม่ ไปดูไข่พ่อสิป่ะแม่ไม่ว่าง แม่แต่ว่าหนูเป็นลูกนะจะให้หนูไปดูได้ยังไง กูหมายถึงไข่พ่อมึงที่มันต้มอยู่ในหม้อไปดูให้เขาหน่อย เอ้าก็ไม่บอกโอ้เออแล้วมึงคิดอะไรนึกว่าอะไร